สวัสดีครับทุกคนครับเรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะฮะในคลิปนี้พามาดูการแข่งขันซีซั่นที่ 34 ครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full สโมสรกลุ่ม S นะครับคู่สุดท้ายนัดชี้ชะตานะครับระหว่างอีกหนึ่งแชมป์เก่านะครับก็คือคุณ Thanawat นะครับพบกับน้องเอ็มราศีใสนะครับเพราะรักจึงง้อนะฮะ คุณบีก็มากับ full team Juventus ครับส่วนน้องเอ็มมากับ full team Liverpool ครับ
สวัสดีครับ ผม Thanawat นะครับ ซีซั่นนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเอ็มราศีนะครับ ก็ ลง BCL มาหลายซีซั่นละ ก็มีเข้ารอบลึกๆบ้างนะครับผม แต่ซีซั่นนี้ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม ฝากคิดด้วย บ๊ายบาย
มาดู line up นักเตะกันก่อนนะครับ full team Juventus ของคุณบีนะครับก็มากับแผน 4-3-1-2 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นวอเชคเชสนี่นะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนครับจอร์จิโอคิอารินียืนคู่กับมัตไทเดลิกนะครับแบ็กซ้ายอเล็กซานโดครับแบ็กขวาฮวนกวาดาโดครับมิดฟิลด์ตัวรับซามี่เคดิล่านะครับผมมิดฟิลด์ตรงกลาง2คนก็มีดักลาสคอสตากับอาตูนะฮะมิดฟิลด์ตัวลุกนะครับผมเฟเดริโกเบเนเดสกี้นะครับผมส่วนคู่สุน่าก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดยืนคู่กับเปาโลดิบาล่าครับทางด้าน full team Liverpool ของน้าเอ็มนะครับใช้แผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับวันนี้ฟานไดยืนคู่กับฟาบินโยนะฮะโจโกเมสน่าจะไม่ฟิตนะครับส่วนแบ็กซ้ายนะครับเป็นแอนดรูว์โรเบอร์สันครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเมื่อฟาบินโยลงมาเล่นเป็น CB แล้วนะฮะจอร์แดนเฮนเดอร์สันต้องรับบทรับหน้าที่เป็น DMF ครับส่วน CMF 2 คนนะครับก็มีเตียโก้คานาร่ากับเจมินเนอร์ครับ3ประสานหน้าเหมือนเดิมครับผมมาเน่ฟิมิโนซาร่าครับ ดู จากตารางคะแนนแล้วนะครับความกดดันก็หนักไปที่คุณบีนะฮะเพราะว่าจะต้องชนะสถาน
For a game of football, conditions are absolutely splendid,
เดียวครับเอาละครับ
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
เกมเริ่มครับทางฝั่งของ Juventus ของคุณบีเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะฮะบุกจากซ้ายไป
Why wouldn't they?
ขวา
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
วันนี้มากับชุดเสื้อสีขาว ครับส่วน ลิเวอร์พูลของนางเอ็มนะ ครับก็มากับชุดสีแดงครับ
Everybody has been attracted to it.
จังหวะแรกพยายาม
It has been the talk of the town,
ที่จะยัดให้กับโรนัลโดนะฮะแต่ว่า
and the
ล้ำหน้า ไปครึ่งก้าวนะครับ
buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
วันนี้ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะฮะ
Coaches
ไม่ใช่อาเดียนนะฮะ
have carried thousands of away supporters here too,
ในเกมไม่เจ็บนะครับอ ลิสันลงได้ครับ
and all of it adds up to make a
ปั๊มกันไป ครับ
terrific, a crackling atmosphere.
แล้วบอลไปเข้า ทางอาตู
The match, I think, will be quite a spectacle.
ก็เพิ่ง ย้ายมาจากบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้นะฮะโรนัลโดครับได้บอล speed ไปครับท่านผู้ชม 1-3 เอาอยู่หรือเปล่า
This one of the great amphitheatres of the game. You are welcome to it,
แหม 1คนยังพอ ไหวครับ 2คนยัง พอทนแต่ 3คน
and indeed to one of the grandest fixtures.
ไม่ไหวครับโดบอก โรเบร์ตสันครับมาทางซ้ายครับมาเน่
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
รอเพื่อนครับตรง กลางไม่มีใครมารับบอลเลยฮะ แม่เฮนเดอร์สัน ก็รออยู่
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
ไกลเลยครับยัดไปได้ครับฟิมิ โนมาที่เตียโก้ครับไหลมาให้กับมาเน่ครับยิง
Yeah, Paulo Dybala.
ปั่นเข้าไป
His game's all about
จะหลับหรือเปล่า
control and subtlety
มา เหมือนจะ
rather than power and strength.
กึ่งยิงกึ่ง ผ่านหรือเปล่าครับท่านผู้ชม
But that doesn't make it any less effective.
โอ้โหตั้งใจเปิดนะ ครับเมื่อกี้นี้
He can goes past defenders with a couple of silky skills,
ไม่ได้ยิงนะฮะลูกบอลน้ำหนักเบาน่าจะเป็นการ เปิดนะครับแล้วบอลลึก
create shooting opportunities for himself, or open things up for a few teammates.
ไปหมดเลยครับ อ้าวแล้วไปเก็บบอลมาได้ครับลิเวอร์พูล มาเน่เจอโอ้โหล็อกหลบสวยครับหลบอีกคนนึงโอ้โหสุดสวยครับอ้าวแล้วย้อนกลับมาทำไม
He's also a huge, huge threat from set plays. Yeah. Mane!
<laughs> น่าจะลูก
A collective sigh of relief from the defence.
ตกใจครับแม่ตกใจในความเก่งของตัวเอง
That's what all good teams do these days.
2 จังหวะล้วนครับ
Pressing from the front is highly effective.
น้องเอ็มแม่จังหวะ สุดท้ายพลาดไปไม่งั้นถ้ายิงได้เมื่อกี้เนี่ยยังสวยเลยนะฮะ มาใหม่อีกแล้วครับซา ร่าฟิมิโน
And here's Roberto Firmino.
โยกมาแล้วยังได้ครับฟิมิโนไม่
Firmino.
ผ่านเดลิกครับ
Ball's loose, who's getting there?
บอลยังอยู่ที่ซาร่าครับ ยังได้ทำเกมลุกอย่างต่อเนื่องครับลิเวอร์พูลมาด้านซ้ายครับโรเบอร์สันยัดไปให้กับเตียโก้ครับ
And here's Thiago.
ทำชิงมาที่มาเน่ครับข้างหน้ามีกวาดาโดครับต้องคืน
And here's Mane.
ลึกไป
Great strength, too strong for his opponent.
เราไปติดดีบา ร่าครับแต่ว่าบอลก็ไป
Well, the ball's come loose and the chase is on.
เข้าทางลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับมาเน่โรเบอร์สันมาที่เตียโก้ครับเบิร์นกันอยู่ 2-3 คนครับแล้ว ไปเสียบอลให้กับกวาดาโดครับต้องระวังจังหวะสวนกลับครับมาแล้วครับดีบาร่าเบิร์นมาครับโรนัลโดมาด้านขวาครับโรนัลโดแล้วเบิร์นไหลไปตรงพื้นที่ว่างให้กับดีบาร่าครับไปดวลกับฟาบินโยข้างในมีโรนัลโดครับไปถึงโร
Dybala. He's got through. Ronaldo
นัลโดได้ยิงด้วยซ้ายครับไปติดฟานไดแต่บอลมันก็ยังไปเข้าทางยูเวนตุสครับอาตูมาด้านขวาครับ
gets on the end of it. This could fall anywhere.
กวาดาโดดีบาร่าชิงมาคืนที่กวาดาโดครับแล้วเปิดเข้าไปโรนัลโดไม่ถึงครับมีฟานได
Played back in. Coaxed through there. Cuadrado crosses.
มงเคียวมา
And he just whacks it away.
เคลียร์พ้นหรือเปล่าครับอ้าวแล้วครับได้หายใจหายคอครับลิเวอร์พูลเจมินเนอร์
Milner
ครับจะสวนหรือ
tries to get it forward quickly.
เปล่า ฟิมิโนซาร่ามาด้านซ้ายสุดครับมีชะงักฉลับ นิดนึงแล้วจะจ่ายคืนไปที่ซาร่าก็ฉลับครับโอ้โหเกมค่อนข้างไวนะครับคู่นี้แผนของคุณบีเนี่ยใช้แผนของซานโตสนะฮะแต่ว่านักเตะของยูเวนตุสเนี่ยบางคนนะ
Well positioned to make that interception. Bernardeschi.
ไม่เข้าตำแหน่งนะครับไม่ใช่บางคนน่าจะหลายคนเลยนะฮะจะต้องยืนผิดตำแหน่งของตัวเองไปนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูว่า
Cristiano Ronaldo.
มันจะ
Arthur.
ส่งผลต่อรูปเกมมากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้ตัดกัน
Bernardeschi.
ไปตัดกันมาครับแล้วโรนัลโด
He's picked him out.
สุดปลายเหยียด ครับไม่ถึง
Alisson deals with it effortlessly.
บอลเลยไปถึงอลิซอนครับโอ้โหคู่นี้ต่อบอลกันไวมากนะฮะ มาอีกแล้วครับมิเนอร์เฮเดสันปาดบอลมาที่เตียโก้ครับโอ้โหเบิ้ลกันแค่จังหวะเดียวนะฮะไม่ค่อยมีการเลี้ยงเลยครับทำชิงมาอีกแล้วครับมาเน่ชิงกับฟิมิ
Jordan Henderson. Thiago. Mane
โน่ครับ
gets away from his opponents.
แล้วมาเน่ speed ไปยกไปที่เสาสองโอ้โหเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม
Up he gets! Superb goal!
โรเบโตฟิมิโน่ ครับยิงประตูแรกให้กับลิเวอร์พูล
Look, there are always tactical adjustments for any coach to make at half-time, but when your star man gives you a critical lead just before the break, everyone will be paying extra attention.
โอ้โห ยกไป แบบอย่างเหนือนะฮะมาเน่เดี๋ยวดูภาพช้า ครับ ยกแล้ว ข้ามหัวคิริ นี่ไปครับท่านผู้ชม แล้วเหมือนเป็นไปตกจุดนัดพบนะฮะฟิมิโน่
It really is the ideal tonic. What a super header, dispatched beautifully.
มงไปนิ่มๆครับดูครับ
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
กระดกไปแล้วโอ้โห ข้าม หัวคิรินี่ไป แล้ว ฟิมิโน่มงแบบไม่ต้อง กระโดดเลยนะครับ
But that was beautifully met, it really was.
ดูฮะ โอ้โหเหมือนเขย่งนิดนึงนะฮะ เอาละครับ ลิเวอร์พูลของน้องเอ็มราศีนะครับขึ้นนำยูเวนตุสของคุณบีไปแล้วครับ1-0ครับจากโรเบโตฟิมิโน่ครับนาทีที่
Deadlock broken. It's 1-0. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
43ครับ เกมค่อนข้างไวนะครับคู่นี้ต่อบอลกันชุบ
That's what he's paid to do.
ชับชุบชับแป๊บเดียวถึงกองหน้าเลยฮะ
That's not going to make it.
กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับเป็นจังหวะเกมลุกของยูเวนตุสครับโอ้โหชิงมาสวยครับเบเนเดส
Alex Sandro. Bernardeschi.
กี้แล้ว
It has got through to him.
ดิบาร่ามาจาก ตำแหน่งล้ำหน้าครับ
And the whistle's gone, presumably for offside.
ตอนนี้ทดเวลาบาดเจ็บครบแล้วนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูนะฮะอลิซอนเปิดไปก็คงหมดเวลานะครับ นั่นแหละครับหมดเวลา การแข่งขันในครึ่งแรกครับเป็น
The first 45 minutes are up.
ฝั่งของ
Well, there we are, off they go for half-time.
ลิเวอร์พูลนะ ครับ ของน้องเอ็มนะครับขึ้นนำไปก่อนเดี๋ยวเรามา
The breakthrough did indeed come in the first half,
ดู ตารางคะแนนกันก่อนนะฮะท่านผู้ชม อย่างที่บอก
but there has only been that one goal.
นะฮะ การแข่งขันเหลืออีก 2 แมตช์นะครับ
Very, very tight.
ผมคือยังไงเนี่ยคุณบีก็ต้อง ชนะ
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
1 แมตช์นะครับ ผมเป็นอย่างน้อย นะครับผม ความ กดดันตอนนี้ ก็ โดนนำไปด้วยนะฮะ
They worked tirelessly for me.
แผนการเล่นก็มีหลายตำแหน่งที่อาจจะไม่เข้ากับแผนนี้นะฮะแต่ว่า
Leading 1-0 at the break.
ก็อย่างที่บอกนะฮะ 4-3-1-2 ของซานโตสนะครับก็เป็นแผน meta นะใครเล่นทีมไหนก็ อยากจะใช้แผนนี้นะครับเพราะฉะนั้น
So off we go once more.
ก็คงต้องปรับนักเตะให้เข้ากับแผนครับมา ดูการแข่งขันในครึ่งหลังกัน
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
ต่อครับ แต่ฝั่งน้องเอ็มนะครับก็ใช้ แผนหน้า 3นะฮะ 3 ประสานหน้ายังไงลิเวอร์พูลก็ต้องมี3ประสาน หน้าก็ต้องใช้แผน
They could even try to spoil it from here, we'll see.
นี้นะฮะ ใช้ของซานโตสไม่ได้ครับลิเวอร์พูล เป็นลูกทุ่มของยูเวนตุสครับอเล็กซานโด ดักลาสคอสตาครับเอาโดนเจมิเนอร์แย่งจากด้านหลังฮะ
Alexander-Arnold.
บอลกลับไปเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับอาโน เบิร์นไปให้กับมินเนอร์ครับแล้วซาร่าครับวิ่งขอบอลซาร่าข้างหน้ามีขวางอยู่ครับแล้วม้วนกลับมาหนึ่งทีครับไปติดเคียเรนี่นะครับ
And it's Salah. Dybala. Now it's Cristiano Ronaldo.
จะโยกมาด้านซ้ายครับถึงด้วยครับโรนัลโดไหลแทงไปให้กับเบเดสกี้ครับ speed ดีแล้วแต่หลบนิดนึงแล้ว
Now surely!
ไม่ได้ยิงครับเสียหลักไปนิดเดียว
Oh, super tackle.
ครับ
They were outnumbered and under the cosh.
แม่ เกือบไปครับเกือบจะได้ยิงเหมือนกันนะครับนี่
That had to be spot on, and it was.
เป็น best player บอลทองนะฮะ มาแล้วครับมาดูจังหวะของ ลิเวอร์พูลบ้างครับซาร่า speed หนีเคียรินี่ได้แต่ว่าเหลี่ยมไม่ดีครับโดนกระแทกแล้วเสียหลักไป
Attempts to play it through.
ต้องเอาชนะกันด้วยเหลี่ยมนะครับแต่เกมไวมากนะครับคู่นี้ต่อบอลกันไวมากครับ ซาร่าครับพลิกหมุนแล้วตวัดเข้าไปด้านในให้กับฟิมิโน่ครับไม่ถึงครับ
Hoists it forward.
แล้วยูเวนตุสจะขึ้นด้านขวาบ้างครับอาตู มาเนเดสกี้เอาจ่ายไปฉลับครับแต่ว่าก็ยังไปเข้าทางพวกเดียวกันเองครับดักลาสคอสตาเบิร์นไปโรนัลโดจะพลิกก็ไปติดฟาบินโญ่ครับ
Bernardeschi. And here's Cristiano Ronaldo. Now it's Mane.
เอาละครับเป็นบอลของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับ ฟิมิโน่รอแล้วก็มอง
And it's Firmino.
หาซาร่าครับพลิกหลบแตะหลบอเล็กซานโดได้แต่ว่า
Now it's Mohamed Salah. Milner.
มีเหลี่ยมขวางอยู่นะครับต้องคืนมาที่ มินเนอร์แล้วเบิ้ลคืน
Mohamed Salah
ไปที่ซาร่า
is onto him and can take it up.
เคเดนี่ต้องออกมาประกบกับเอ้า สกัด ได้แล้วแต่ว่าบอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูล
To throw in.
เอาละครับต้องหยุดเกมนะครับ ต้องปรับทัพกันบ้างฮะ ดูตัวสำรองของลิเวอร์พูลครับ จะส่งอเล็กซ์ออกเล็กเชมเบอร์เลนลงมานะครับมาแทนเจมินเนอร์ฮะ มีมินามิโนะนะครับแล้วก็โอริกีด้วยนะครับอ้าวส่งโอริกีลงมาจนได้ครับมาแทนฟีมิโน่ครับแล้วเป็นโอริกีที่เป็น best player บอลทองนะฮะท่านผู้ชม มีนักเตะก็ต้องใช้ให้คุ้มครับน้องเอ็มบอกไว้ <laughs> บางคนอาจจะสงสัยว่าน้องเอ็มราศีใช่น้องเอ็ม
Mohamed Salah finds himself offside.
ราศีใสหรือเปล่าใช่นะฮะ น้องเอ็มราศีใสนี่แข่งมากับเราหลายซีซั่นแล้วนะฮะแล้วก็เข้ารอบลึกๆมาโดยตลอดนะครับแต่ว่ายังไม่เคยได้แชมป์เลยนะฮะนี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของน้องเอ็มนะครับ ซีซั่นนี้จะทำได้ดีแค่ไหนครับ แต่โอกาสเข้ารอบสูงมากนะครับมาถึงตรงนี้เหลือเวลาอีก20นาทีในครึ่งหลังครับ อา ตูยกมาอ้าวสวยเลยครับโรนัลโด
He's found his man. Chance to shoot.
จับบอลยาวแล้วน้องเอ็มออกมาไวด้วยครับอาริซอน แม่ไม่ได้ยิงครับโรนัลโดโอ้โหพลาดโอกาสตีเสมอไปอย่างน่า
Juventus are definitely going about this the right way.
เสียดายครับ อย่างน้อยถ้าแมตช์ นี้เสมอ
Well, I think hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
แล้วอีกแมตช์หนึ่งไปชนะได้เนี่ย ก็ถือว่าโอ้โหเข้า
Oh, there's no two ways about it.
รอบได้นะครับคุณบี
This is what they have to do.
แต่ต้องเอาตัวรอดแมตช์นี้ให้ได้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าแมตช์นี้แพ้นี่คือจบ เลยนะ ฮะ
Very well to intervene.
น้องเอ็มก็จะเก็บเพิ่มอีก3คะแนนครับ แล้วตอนนี้เหลือ เวลา 10 นาทีกว่าๆเท่านั้น
De Ligt.
ครับ
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
จ่ายไปก็ติดอีก แล้วครับมาเน่ อุริกีครับลงมาใหม่ครับแตะนิดนึงแตะล็อกแล้วไม่ยิงเองครับมาด้านขวาครับเชมเบอร์เลนยังเป็นจังหวะลูกได้เปรียบครับเปิดเข้าไปขึ้นโคกอ้าว
Now it's Origi. Oxlade-Chamberlain. Room for a shot. Up for the header!
ได้ประตูครับ
Back of the net!
2-0 โอ้เป็นตัวสำรอง2 ตัวสำรองนะ
Two up now, and they are cruising.
ครับ 1 แอสซิสต์1 ประตูครับท่านผู้ชมมา จุดเริ่มก็มาจากโอลิ
What a great header, got plenty on that.
กีนี่แหละครับดูฮะ ใจกว้างนะครับเปิดตัดเข้ามาขวางสนามมานะครับแล้ว
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
เป็นเชเบเลนตัว สำรองอีกคนนึง นะครับนี่
I think when it comes to the area department,
แล้วโยนเข้าไปส่งสายพาน คืนเข้า
this fella is definitely no slouch.
หัวศีรษะ ของโอลิกีครับ ดูครับ เหมือนจะ ถลำไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมงได้อยู่นะครับแล้วเป็นประตูด้วยครับที่สำคัญแล้วเป็นประตูที่เรียกได้ว่าโอ้โหน่าจะพาน้องเอ็มราศีเนี่ยผ่านเข้าไปสู่รอบ16ทีมสุดท้ายได้อย่างสดใสครับถ้าเกิดชนะแมตช์นี้นะฮะ แม่ โอ้โหตัวเปลี่ยนเกมนะครับก็มีหลายคนนะฮะที่ใช้นักเตะตัวสำรองที่ค่าพลังอาจจะไม่สูงแล้วส่วนใหญ่ก็เป็น base player ด้วยนะครับพอส่งลงมาก็เป็น super sub ได้นะฮะท่านผู้ชม โอ้โหมันเป็นที่
There is some activity down on the touchline.
การเล่นของ เราแล้วก็จังหวะเกมด้วยนะครับ
Seems there's going to be a change. So the lead now is 2.
เอาละฮะ ตัดได้แล้วครับลิเวอร์พูล มาเน่อุริกี
Origi.
พลิกแล้วก็ตวัดมาให้กับ ซาร่าครับ
It's got through to him.
วิ่งหน้าตั้งไปแล้วดวลกับ เชสนี่ครับแต่ว่าบอลมันไหลเข้าหาเชสนี่นะครับซาร่าวิ่งไม่ทัน
And through to the goalkeeper.
ยังไม่หมดความหวังนะครับคุณบี
Alex Sandro.
อเล็กซานโด ดักลาสคอสตาจิ้มไปให้กับโรนัลโดเบิ้ลมาด้านซ้ายครับอเล็กซานโดอีกครั้งหนึ่งครับ
Out to the left it goes.
ข้างในมีดิบาร่านะครับแล้วมีโรนัลโดด้วยแล้วโยน
He's left his man.
เข้าไปครับ
Van Dijk hoists it clear.
กระโดดตีลังกาขี่ออกมาได้ครับฟันได แม่
Origi gets it out to the wing.
acrobatic finishing นะครับแล้วจะสวนกลับเลยครับ
Mohamed Salah.
ซาร่าดวลกับเคเรนี่ครับรอโอริกีนิดนึงครับซาร่าพลิกยังไม่เข้าก็พลิกไปก่อนครับ
And it's Oxlade-Chamberlain.
รอกระเทียมทีหลังครับเชมเบเลนไหลมาให้กับมาได้หัวลูกนี้โอ้ยไปตรงตัวเชสนี่ครับ
Now it's and Mane! Oh, the keeper's done ever so well.
แม่เกือบจะได้ลูกที่ 3ครับแล้วตอนนี้ทดเวลา2นาทีหมด
The keeper...
เวลาการแข่งขันครับแม่วัน
And time is up.
นี้
Decent win by a very competent performance.
เกมค่อนข้างไวแล้วก็จังหวะ
Without doubt, they were the better side,
การได้ ประตูนะฮะก็ ถือว่าเด็ดขาดทีเดียวนะครับสำหรับน้องเอ็มราศีนะครับแมตช์นี้ชนะไป
and the result reflects as much. Your reflections then, Jim?
2-0 นะฮะ
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
การครองบอลก็เยอะ กว่านะครับมีโอกาสยิง 4 ครั้ง เข้ากรอบ 4 ครั้งครับแล้วเป็น
That eases the pressure on the strikers, who can afford to be patient,
ฟิมิโน่นะครับเป็น Man of the Match ใน แมตช์นี้นะครับ
and it's
อีกแมตช์หนึ่งที่บ้านของน้องเอ็มนะครับก็เสมอกันไป2-2นะครับสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม H นะครับผมที่1ของกลุ่มนะฮะก็เป็นเชลซีของคุณโจนะครับมี13คะแนนนะครับที่2ก็เป็นลิเวอร์พูลของน้องเอ็มราศีนะครับมี12คะแนนนะครับที่เข้ารอบไป2ทีมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ